ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ญาติซิโก้ ทั้งแกร่งทั้งเร็ว เปิดแฟ้มลับกวาเลสมากองหลังดาวรุ่งที่แมนยูอยากได้ คุณไม่มีทางผ่าน speed wall กำแพงเหล็กที่ทั้งแกร่งทั้งเร็วไปได้ นี่คือคำนิยามและสมญานามที่แฟนบอลสปอร์ติ้งลิสบอนมอบให้กับเอดูอาโด กวาเรสมาเซนเตอร์แบ็กพรสวรรค์สูงที่กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในเวลานี้ เจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีเป็นญาติห่างกับซิโก้ตำนานจอมทัพทีมชาติบราซิล เจ้าของฉายาเปเล่ขาว ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะรับพรสวรรค์ด้านเกมลูกหนังมาจากพระเจ้า และนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีม โดยหนึ่งในนั้นคือ Manchester united ผลงานของกวาเรสมาที่แสดงออกมาให้เห็นนับตั้งแต่ได้รับโอกาสลงสนามเปิดตัวกับต้นสังกัดในปี สองพันยี่สิบ สร้างความประทับใจให้กับทุกๆคนอย่างมาก ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ยักษ์ใหญ่หลายทีมต้องการนำเขาออกมาพบกับโลกลูกหนังใหม่นอกประเทศโปรตุเกส ลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด เชลซี ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และแอตเลติโกมาดริด ทั้งหมดนี้มีข่าวแสดงความสนใจอยากได้ตัวกวาเรสมาไปเสริมทัพ แต่จริงๆแล้วนักเตะเคยเกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานเมื่อปีที่ผ่านมา โดยรอสโซเนลี่เสนอเงิน ห้า ล้านปอนด์ พร้อมดิโก้ลาเซาแบ็กซ้ายชาวอุรุกวัยแต่ไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามบรรดาสโมสรทั้งหลายที่อยากได้กวาเรสมาไปร่วมทีม คงจะต้องจ่ายเงินมากกว่านี้อีกหลายเท่า เพราะตอนนี้นักเตะขยายสัญญาใหม่กับสปอร์ติ้งไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีค่าฉีกสัญญาประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ เริ่มเจอจรัสในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรง กวาเรสมาเกิดในประเทศโปรตุเกส โดยเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สาม ขวบ กับสโมสร จี ดี ฟาบริว ทีมนอกลีก จากนั้นพออายุ หก ขวบ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ได้ไปเจอนักเตะเข้า และจากนั้นก็เฝ้าติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็คว้าตัวมาปลุกปั้น โดยนักเตะรายนี้ได้รับคำชื่นชมจากโค้ชจำนวนมาก ในเรื่องคุณภาพความเป็นผู้นำ ผลงานในระดับเยาวชน กวาเรสมาได้เป็นกัปตันทีมให้กับสปอร์ติ้งและโปรตุเกส จนกระทั่งเขาได้ถูกเรียกตัวให้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า โดยในช่วงระหว่างปรีซีซั่นฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ดาวเตะวัยละอ่อนได้เริ่มฉายแสงความเป็นยอดนักเตะอย่างต่อเนื่อง ฟอร์มของเขาทำให้ได้รับการเลื่อนขึ้นไปเล่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี โดยเซนเตอร์แบ็กเจ้าของความสูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกมระดับเยาวชนต้องหยุดแข่งไปโดยปริยาย อย่างไรก็ตามโค้ชทีมชุดใหญ่ค่อนข้างที่เชื่อมั่นในฝีเท้าของกวาเรสมาอย่างมาก ทำให้พวกเขาพร้อมให้นักเตะได้ลงสนามกับสปอร์ติ้งลิสบอน ยุคใหม่ยุคของคนรุ่นใหม่ การมาของรูเบน อาโมริม กุนซือคนหนุ่มไฟแรงวัย สามสิบหก ปี เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทำให้อนาคตของกวาเรสมาเริ่มสดใสมากยิ่งขึ้น เพราะเทรนเนอร์คนนี้ต้องการให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่มีฝีเท้าจัดจ้านได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดใหญ่ สปอร์ติ้งได้ชื่อว่าเป็นสโมสรที่ปลุกปั้นให้นักเตะระดับโลกขึ้นมาประดับวงการลูกหนัง มากมายอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโด หลุยส์ฟิโก ชูอัลมูตินโย นานี่ และริคาโด กวาเรสมา ฉะนั้นที่นี่จึงเป็นทีมที่พร้อมให้ดาวรุ่งได้แจ้งเกิดหากพวกเขามีศักยภาพจริงๆ นอกจากกวาเรสมาแล้วยังมีบรรดานักเตะในอะคาเดมี่ที่รับความไว้วางใจให้ขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ อย่างเช่นนูโน่เมนเดสวัย สิบแปด ปี โจเอลสัน แฟร์นันเดสวัย สิบเจ็ด ปี และเตียโกโทมัสวัย สิบแปด ปี ซึ่งทั้งหมดนี้ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ สำหรับกวาเรสมานั้นเขาได้ลงสนามเปิดตัวในเกมเสมอวิกตอเรีย เอส ซี สองต่อสอง ที่น่าเหลือเชื่อก็คือจากนักเตะที่ไม่เคยมีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นตัวจริงในช่วง หก สัปดาห์ที่ผ่านมา และลงเล่นตำแหน่งแบ็คขวาเนื่องจากทีมเล่นระบบกองหลัง สาม ตัว คุณสมบัติที่แสนโดดเด่น คุณสมบัติที่ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นที่สุดและสร้างชื่อให้กับเขานั่นก็คือความรวดเร็ว แม้ว่ากวาเรสมาจะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งด้วยวัยของเขายังสามารถสูงได้อีกหลายเซนติเมตร แต่สภาพร่างกายค่อนข้างผอมบาง นั่นหมายความว่าเขาคงจะต้องเจองานหนักในการประกบกับนักเตะที่มีรูปร่างแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามกวาเรสมามีสิ่งที่เข้ามาทดแทนนั่นก็คือความเร็ว ไม่ใช่แค่การวิ่งสปรินต์ว่องไวราวกับหนุมานเท่านั้น แต่นักเตะมีทักษะในการอ่านเกมได้อย่างชาญฉลาด และสามารถดักจังหวะอันตรายก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้ โดยมาตรฐานของเซนเตอร์แบ็กในปัจจุบันที่ไม่ใช่แค่เล่นเกมรับอย่างเดียว แต่เกมรุกต้องโดดเด่นด้วย ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะกวาเรสมาเป็นกองหลังที่สามารถครองบอลได้ดี และยังพาบอลจากแนวรับขึ้นไปเล่นเกมรุกได้สบายๆ ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สปอร์ติ้ง ลิสบอนคาดหวังเอาไว้สูงว่าจะเก็บกวาเรสมาให้อยู่กับทีมให้นานที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเงินสามารถง้างได้ทุกสิ่ง ด้วยเหตุนี้ไม่ช้าก็เร็ว เมื่อสิงโตหนุ่มเติบโตเต็มวัย ก็คงถึงเวลาที่จะต้องไปผงาดเป็นเจ้าป่าในทุ่งหญ้าที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ใครดีใครแย่ในยุคเอ็ด ข่าวดีของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเมื่อเอ็ด วูดเวิร์ดประกาศลงจากตำแหน่งหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เป็น domino effect ที่ส่งต่อมาจากยูโรเปียนซูเปอร์ลีกบรรดาทีมใหญ่คิดว่าแผนการดังกล่าวจะออกมาดี แต่กลับโดนกระแสต่อต้านตีกลับจนล้มไม่เป็นท่า ซึ่งหนึ่งในนั้นคือวูดเวิร์ดที่ต้องจำใจสังเวยตำแหน่งของตนเอง อันที่จริงตลอดระยะเวลาการทำงาน แปด ปีในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ด รองประธานฝ่ายบริหารรายนี้ถือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับแฟนบอลมานาน โดยเฉพาะเรื่องการซื้อขายนักเตะที่ทำสาวกปีศาจแดงขัดใจ และมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นทุกๆซัมเมอร์ กระนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าการซื้อตัวบางรายกลับทำได้ดี ซึ่งต้องกล่าวชมวูดเวิร์ดในเรื่องนี้ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาไปดูบรรดานักเตะที่วูดเวิร์ดทำการเสริมทีมให้ผีแดง ตลอดช่วงที่ผ่านมาว่ามีใครที่ถูกยกให้อยู่ในระดับที่ดีและแย่กันบ้าง ตามความเห็นของเดอะมิเรอร์ การเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมบรูโน่ แฟร์นันเดส หนึ่งในนักเตะที่ว่ากันว่าเป็นการเสริมทีมที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโด เรื่องราวความเป็นไประหว่างผีแดงกับบรูโน่ลากยาวมานานนับปี นักเตะมีข่าวกับทีมอื่นมากมาย แต่ท้ายที่สุดได้ลงเอยย้ายมาโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงปลายเดือนมกราคมปีที่ผ่านมา ผลงานในสนามเป็นอย่างที่เห็น ตัวทำเกมชาวโปรตุเกสเข้ามาพลิกสถานการณ์ของทีม ด้วยการนำทัพเป็นหัวหอกทะลวงฟันในแนวรุก ช่วยถึงเรื่องการทำประตูและแอสซิสต์อย่างมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นผู้เล่นที่ปีศาจแดงจะขาดไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม พอป็อกบา ยูไนเต็ดลงทุนทุบสถิติโลกในตอนนั้น เพื่อดึงป็อกบากลับมาสวมชุดปีศาจแดง และสร้างผลกระทบที่ดีตั้งแต่ปีแรก แม้ช่วงเวลาที่ผ่านมาจะมีทั้งปัญหาในและนอกสนาม ไหนจะการบาดเจ็บที่เล่นงาน รวมไปถึงเอเย่นตัวแสบที่อยู่ไม่สุข ชอบสร้างความปั่นป่วนบนหน้าสื่อ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อกองกลางชาวฝรั่งเศสลงสนาม ผลงานของทีมมักจะออกมาในทิศทางที่ดี และทีมมักจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ เมื่อฟอร์มของป็อกบาเข้าฝัก ลุคชอ อีกหนึ่งนักเตะที่ถูกดึงมาพร้อมกับความหวัง ถึงจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานหลายครั้ง จนต้องร้างสนามไปนาน แต่ฤดูกาลนี้ชอฟื้นฟูร่างกายได้ดี พร้อมพัฒนาผลงานจนได้รับคำชมอย่างมากมาย แม้จะย้ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และเพิ่งระเบิดฟอร์มในช่วงไม่กี่ปีหลัง แต่นั่นคือสัญญาณดีของสโมสรกับการได้แบ็กซ้ายระยะยาวไว้ใช้งาน เพราะผลงานของชอมีแต่ขึ้นกับขึ้น ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ที่เสียไปในวันนั้น บางทีอาจจะดูเสียเปล่าไปบ้างในช่วงที่นักเตะเจออาการบาดเจ็บรุมเร้า แต่หากมองไปยังผลงานในช่วงปีหลัง แฟนบอลคงเห็นตรงกันว่า คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม อารอนวานบิสากา แปะป้ายย้ายมาโอลด์แทฟฟอร์ดในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ แน่นอนมันคือแรงกดดันมหาศาลที่วานบิสากาต้องแบกรับ แต่ฟูลแบ็กหนุ่มจากลอนดอนรายนี้ไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกหรือกดดันแต่อย่างใด กลับกันผลงานในสนามช่างยอดเยี่ยมเนียนตา จนถูกยกให้เป็นนักเตะที่ทำผลงานคงเส้นคงวามากที่สุดคนหนึ่งของลีก ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเส้นทางของเขายังอีกไกล พัฒนาต่อจากนี้น่าจับตามอง โดยเฉพาะการเติมเกมรุกที่ยังเป็นจุดอ่อน แต่หากวานบิสกาสามารถเสริมจุดนั้นได้ เขาก็จะกลายเป็นฟูลแบ็กที่ครบเครื่องคนหนึ่งที่น่าจับตามอง อันเดเอเลล่าถูกยกว่าเป็นหนึ่งในการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดรายแรกๆนับตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน กองกลางมดงานรายนี้เอาชนะใจแฟนบอลด้วยผลงานในสนาม รวมไปถึงทัศนคติที่ทำให้สาวกปีศาจแดงรักหมดใจ จุดเด่นของกองกลางชาวสเปนคือความขยันทำงานเพื่อทีม และหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ซึ่งเขาคือหนึ่งในฟันเฟืองในการพาทีมประสบความสำเร็จเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด อองโตนี่ มาร์กยาว คำพูดเสียดสีมากมายเกิดขึ้นเมื่อผีแดงยอมจ่ายเงินสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ดึงเด็กหนุ่มไร้ชื่อมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า หัวหอกชาวฝรั่งเศสลงสนามไป สองร้อยห้าสิบแปด เกม พร้อมผลงาน เจ็ดสิบแปด ประตู แม้ปัจจุบันแฟนบอลอยากเห็นกองหน้ารายนี้เก็บกระเป๋าออกจากโอลด์แทฟฟอร์ด แต่สำหรับเดอะมิเรอร์เชื่อว่านี่คือหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่ายุควูดเวิร์ด โดยเฉพาะผลงานช่วงเริ่มต้นที่ทำได้ดี สร้างผลกระทบยอดเยี่ยม แม้จะมีช่วงเวลาพ่อแง่แม่งอนกับสโมสร แต่เมื่อมาร์คยาวเข้าฝัก เขาจะทำผลงานที่ดีให้กับทีมได้เสมอ การเสริมทีมที่แย่ อเล็กซิส ซานเชส ปฏิเสธไม่ได้ว่าอเล็กซิสคือหนึ่งในการเสริมทีมที่ล้มเหลวของวูดเวิร์ดทั้งในเรื่องของผลงานในสนามและแง่ของภาพลักษณ์ที่ส่งผลไปยังตัวของเขา จำบรรยากาศในวันเปิดตัวได้ดีกับการนั่งดีดเปียโน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการพลิกวงการฟุตบอลสำหรับการเปิดตัวนักเตะใหม่ แต่ผลงานในสนามกลับไม่เปรี้ยงปร้างฉูดฉาดเหมือนตอนนั้น เพราะฟอร์มของกองหน้าชาวชิลีไม่ได้เป็นไปตามที่สโมสรคาดหวังไว้ และมีแต่ดิ่งลงไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นเรื่องค่าเหนื่อยยังเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้อเล็กซิสถูกจับตามอง ซึ่งมันส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก และท้ายที่สุดก็ต้องถึงเวลาแยกทาง ราดาเมล ฟาลเกา การมาของฟาลเกาในตอนนั้นสร้างความฮือฮาได้อย่างมากมาย แต่เขากลับทำได้เพียงแค่ สี่ ประตูจาก ยี่สิบเก้า เกม และกลายสภาพมาเป็นตัวตลกของแฟนบอลฝั่งตรงข้าม ที่มักจะยกมาล้อเลียนสาวกปีศาจแดง ที่สำคัญการทำธุรกิจหนนั้นยูไนเต็ดขาดทุนยับเยิน เพราะพวกเขาต้องจ่ายเงินค่ายืมตัว หก ล้านปอนด์ บวกกับค่าแรง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ซึ่งหากดูจากผลงานคงไม่ต้องสาธยายกันมาก มอร์แกน ชไนเดอร์ลิน การเสริมทีมหลังหมดยุคเฟอร์กี้ ถือเป็นเรื่องที่ขัดใจแฟนบอลอย่างมาก เพราะมันไร้จุดหมาย และเหมือนเป็นการหว่านซื้อและค่อยมาลุ้นในภายหลัง ชไนเดอร์ลินอาจจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน แม้นักเตะจะทำผลงานกับเซาท์แฮมป์ตันได้ดี แต่เมื่อย้ายมาโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ นักเตะกลับทำผลงานน่าผิดหวัง ลงสนามไปเพียง สี่สิบเจ็ด เกมจาก สอง ฤดูกาล และหลังจากนั้นต้องเก็บกระเป๋าออกจากทีมไป อังเคล ดิมาเรีย หนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลตั้งความหวังไว้อย่างมากว่าจะมาสืบทอดตำนานเบอร์เจ็ดของพวกเขา เพราะสโมสรยอมลงทุนจ่าย ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อดึงมาจากเรอัลมาดริด ยิ่งการเริ่มต้นด้วยผลงานยอดเยี่ยม จึงไม่แปลกใจที่แฟนบอลเกิดความหวังมากขึ้น ว่านี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทีมมองหา แต่ผลงานของเขาเหมือนพลุไฟที่ถูกจุดขึ้น สว่างวาบสวยงาม และถูกความมืดมิดกลืนกินไป ทั้งผลงานในสนามและการมีปัญหากับแฟนบอล ส่งผลให้ดิมาเรียใช้ชีวิตที่อังกฤษปีเดียว ก็ต้องเก็บข้าวของย้ายทีมไปทันที มาร์กอส โรโฮ วูดเวิร์ดต้องทำตามความปรารถนาของลุยส์ฟานเกาที่อยากได้โรโฮมาใช้งาน และทีมจ่ายไป สิบหก ล้านปอนด์ แต่ผลงานในสนามกลับไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง แฟนบอลหลายคนอาจจะเชื่อว่าแนวรับอาร์เจนไตน์มีดีในตัว แต่สิ่งนั้นกลับไม่ถูกเผยให้เห็นเลยตลอดช่วงเวลาในโอลด์แทฟฟอร์ด นอกจากนี้สภาพร่างกายและการบาดเจ็บยังทำให้โรโฮเข้าเข้าออกออกโรงหมอ ซึ่งสถิติบ่งชี้ว่านับตั้งแต่จบฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เขาลงสนามไปเพียง สิบห้า เกมเท่านั้น เมมฟิสเดอปาย อีกหนึ่งความคาดหวังของแฟนบอลกับผลงานก่อนย้ายมายังโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ว่าเดอปายกลับไม่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้ตามที่ทุกคนต้องการ และดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นแรงกดดันให้เด็กหนุ่มจากฮอลแลนด์ในตอนนั้นเสียทรงไปด้วย เมื่ออาการไม่ดีขึ้นยิ่งเล่นยิ่งเสียความมั่นใจ ยูไนเต็ดจึงตัดใจปล่อยเดอปายไปให้โอลิมปิกลียงในที่สุด บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ กรณีของชวายนี่อาจจะแตกต่างออกไปเล็กน้อยเพราะปีศาจแดง ไปดึงมาตอนที่เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตนเองไปแล้ว แม้จะสร้างความฮือฮาและแฟนบอลเอาใจช่วยนักเตะชาวเยอรมันรายนี้ โดยเฉพาะปีแรกที่ลงสนามไป สามสิบเอ็ด เกม แต่การมาของโชเซ่ มูรินโญ่ทำให้ที่ยืนของเขาค่อยถูกลดลงไป เพราะหลังจากนั้นชวายสไตเกอร์ค่อยๆถูกลดความสำคัญลงไปเรื่อยๆ ก่อนจะแยกทางย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีก วิกตอร์ บัลเดส หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าประตูชาวสเปนรายนี้เคยสวมเครื่องแบบปีศาจแดงเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม ปี สองพันสิบสี่ บัลเดสขอร่วมทีมเพราะต้องการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ ซึ่งนักเตะกลับทำได้ดีจนยูไนเต็ดเสนอสัญญาระยะสั้นในปีต่อมา เขาลงสนามไปสองนัดเท่านั้น ก่อนจะถูกปล่อยไปให้สตองดาลีแอสยืมใช้งาน และหลังจากนั้นถูกมิดเดิลสโบรดึงไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ